อาหารทางสายให้อาหารเหมาะกับผู้ที่กินอาหารได้น้อย มีปัญหาการเคี้ยว ขาดสารอาหาร มีภาวะทุพโภชนาการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยหลังผ่าตัด และผู้ที่ให้อาหารทางสายให้อาหาร อาหารสูตรปั่นผสมที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน แบ่งเป็นสูตรมาตรฐานทั่วไป สัดส่วนการกระจายพลังงานของคาร์โบไฮเดรต ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบสามถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไขมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรมาตรฐานเบาหวาน ในกรณีที่ไม่มีภาวะไขมันในเลือดสูง และจำกัดไขมัน สัดส่วนการกระจายพลังงานของคาร์โบไฮเดรต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบสามถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไขมัน สามสิบถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูตรมาตรฐานให้โปรตีน ห้าสิบ กรัม ต่อปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร สูตรอาหารเฉพาะโรค สามารถปรับสูตรตามผลเลือดที่แพทย์ให้ควบคุมสารอาหารได้ ตัวอย่างเช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ไต มะเร็ง เกาต์ ส่วนประกอบอาหารสูตรปั่นผสมประกอบด้วย ฟักทอง หรือผักกาดขาว หรือกะหล่ำปี กล้วยไข่ ปลาดอลลี่หรืออกไก่ ไข่ไก่ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตส มอลโทเดกซ์ทริน น้ำมันรำข้าว เกลือป่น หากแพ้อาหารที่มีส่วนประกอบดังกล่าว ต้องแจ้งนักกำหนดอาหารด้วยนะคะ นอกจากนี้สามารถให้นักกำหนดอาหารคำนวณพลังงาน สารอาหาร และปริมาตรอาหารได้ โดยแจ้งข้อมูลน้ำหนัก ส่วนสูง อายุ และโรคประจำตัวเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสั่งซื้ออาหาร ติดต่อเราได้ที่เบอร์นี้ หรือแอดไลน์ Nutrition TROPMED หรือส่งข้อความหาเราทาง Facebook งานโภชนาการ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ยินดีให้บริการค่ะ